สวัสดีครับเจนะ BitcoinMiner นะครับวันนี้ครับก็มาดูกันนะครับหลังจากเครื่องนะครับ KA3 นะปรับตัวนะครับขึ้นอย่างรุนแรงนะฮะคือเขาขึ้นนะเกือบ2เท่านะครับราคาจากวันนั้นที่เราขาย 250,000 ใช่ไหมครับตอนนี้เราขายอยู่ที่ 400,000 กว่า 401,000 นะฮะ 401,000 ซึ่งตอนนี้มาดูกันว่ารายได้นะครับปรับตัวเป็นยังไงบ้างนะครับ จาก เดิมนะครับที่ ราคาเนี่ยไม่ถึง 300,000นะครับขึ้นไป 400,000 กว่านะครับ ทีนี้เพราะอะไรมันถึงขึ้นนะครับคือมันก็มีเหตุผลของมันนะครับ ด้วยเครื่องนี้มันยังไม่เคยลงระบบด้วยนะครับมันก็มีโอกาสลุ้นที่รายได้มันจะสูงตามที่ เว็บคำนวณออกมานะครับ ก็คือตกวันละประมาณ70 ดอลลาร์นะครับต่อวันนะครับ ทำให้รายได้นะหลังหักค่าไฟจะเหลือ60กว่าดอลลาร์นะครับ แต่ก็เหรียญนี้นะครับก็ยังมีแรงขุดอยู่ไม่เยอะนะครับถ้าเกิดเขาส่งเครื่องที่แรงขุดเยอะขนาดนี้ออกมานะครับ ก็จะทำให้รายได้ตกลงไปอยู่ที่ประมาณ20 ถึง 30 ดอลลาร์นะครับประมาณนั้นประมาณ20 ถึง 30 ดอลลาร์ แต่ว่า เครื่องที่20 ถึง 30 ดอลลาร์ตอนนี้นะครับที่ มีอยู่ตอนนี้ก็คือ L7 นะครับซึ่งราคาก็ 400,000 กว่านะครับ งั้นมันก็ยังมีโอกาสลุ้นนะครับที่รายได้มันจะไม่ตกไปถึงจุดนั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ต่อเดือนนะครับเขา ทำรายได้อยู่ที่ประมาณ 80,000 ต่อเดือนนะครับตอนนี้ก็เลยทำให้ KA3 ราคาปรับขึ้นมา 401,000 นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับก็ ตอนนี้ยังรายได้ประมาณ 80,000 นะฮะแต่ถ้าดิฟลงนะครับประมาณสักแต่มันขายหมดเร็วนะครับก็เลยมองว่าอาจจะผลิตไม่เยอะมากนะครับประมาณสัก 3-4 เท่านะครับเหลือประมาณสัก 20,000 นะครับ 2-3 หมื่นนะ ประมาณนี้นะครับ ราคาก็ จะประมาณ 400,000 นะฮะตอนนี้นะแต่มันก็มีโอกาสลุ้นที่มันอาจจะผลิตมาน้อยจริงๆก็ได้นะครับอาจจะแค่ 1,000 เครื่อง 2,000 เครื่อง ก็จะทำให้รายได้เขาอยู่ที่ 4-5 หมื่นนะครับ ราคาก็เลยจะเป็น10 เดือนคืนทุนถ้า 4-5 หมื่นนะ แล้วก็ตอนนี้ราคา 401,000 นะครับ ถ้าเหลือ 40,000 ก็จะ10 เดือนคืนทุนนะครับ แต่ถ้าเกิดหักค่าไฟเหลือ 30,000 นะ ก็จะประมาณ13 เดือนคืนทุนนะ ผมมองว่าประมาณนี้นะครับเหลือประมาณ 30,000 นะฮะ หลังหักค่าไฟนะครับ แต่ถ้าแนวแย่ๆหน่อยนะก็เหลือประมาณสัก 20,000 หลังหักค่าไฟนะครับ 20 เดือนนะครับ คืนทุนนะ ก็มองประมาณนี้นะครับ ก็ทำให้ราคาตัวนี้นะครับก็คือมีการปรับเปลี่ยนที่สูงขึ้นนะครับ ยิ่งถ้ามองตอนนี้นะการคืนทุนก็ค่อนข้างยาวสุเร็วมากๆนะรายได้ 80,000 นะครับคืนทุน 5 เดือน นะหักค่าไฟเหลือประมาณสัก 70,000 ก็จะคืนทุน 6 เดือนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ดูรายได้คืนทุนเร็วมากๆนะครับ หลังตอนก่อนที่ดิฟจะยังไม่ลงยังไม่ขึ้นนะครับ รายได้ก็ยังสูงอยู่นะ มันก็เลยเป็นเครื่องที่ลุ้นแหละนะครับ ก็เลยทำราคาให้ ราคาตลาดตอนนี้ที่ Bitmain นะครับ ปล่อยก็คือประมาณ 250,000 เหมือนกัน แต่ยังไม่เปิดรับเพิ่มนะครับ แล้วก็ ตัวของ โรงงานพรีออเดอร์ที่จาก dealer เขาก็เลยปรับราคาขึ้นนะครับ เกือบ 2 เท่าเลยนะครับ ไปอยู่ที่ประมาณ 10,000 ดอลลาร์นะฮะ10,000 ดอลลาร์เราก็เลยปล่อยอยู่ที่ประมาณ 401,000นะครับ ประมาณนี้นะครับ รวมค่านำเข้าต่างๆนะ ประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Jay BitcoinMiner นะครับ มีข่าวอะไรอัปเดตมาเราก็จะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะฮะ ว่ารายได้ของเขาตอนนี้เท่าไหร่นะครับ XKDA เนี่ยเป็นเหรียญที่ขุดนะครับ อะไรได้บ้างนะ ที่หมายถึงว่าขายที่ไหนได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเสริมให้นิดนึงนะครับ ตัวของเหรียญ KDA นะครับ ก็ จะมีเข้ามาดูที่ Coin Market Cap นะครับ ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 52 บาทต่อเหรียญนะครับ 52.48 บาทต่อเหรียญเป็นช่วงลงของเขานะครับ แล้วก็มีลุ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือลุ้นราคาเหรียญขึ้นนะครับ ถ้ามันกลับมาราคาดีๆ ก็อาจจะรายได้เพิ่มขึ้นนะฮะ ประมาณนี้ ส่วนตลาดซื้อขายนะครับ ตอนนี้ก็มีที่ Binance นะครับ KuCoin Gate.io นะครับ แล้วก็ Bittrex นะครับ Volume นะครับ Volume ของเขาก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ปริมาณซื้อขายใน Binance นะครับ ก็คือประมาณ 30 ล้านนะครับ แล้วก็ ตัวของ ตัว KuCoin 19 ล้านนะฮะ ก็ Gate.io 6 ล้าน ก็ถือว่าเป็น Volume ที่ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ซึ่งเหรียญนี้ก็ไม่ได้แผนนะที่จะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนอกจาก Proof of Work นะครับ ก็ยังเป็น Proof of Work อยู่นะครับ แล้วก็ไม่มีการแผนเปลี่ยน งั้นก็ไม่ต้องกลัวเรื่องการเปลี่ยนเหรียญนะครับ กลัวแค่อย่างเดียวคือ diff นะครับ แล้วก็ราคาเหรียญนะฮะแค่ 2 อย่างนี้นะ ฝากไว้เท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Jay BitcoinMiner นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตเครื่องใหม่ๆ กันเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ข้อดีข้อเสียของแต่ละเหรียญแต่ละเครื่องนะฮะ วันนี้แล้วเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ต้องขออภัยนะครับ คลิปลงช้านะครับ พอดี อาทิตย์ที่แล้วนะครับ เกือบ2อาทิตย์แล้วครับ ติดโควิดนะครับผมก็เลย ลงคลิปช้าไปหน่อยนะครับ หายไปช่วงหนึ่งนะครับ ขออภัยนะครับ ตอนนี้ก็หายดีแล้วนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสวัสดีครับ